ดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ อันเพื่อนไปปั๊มต้นบักม่วงไหมทุกคน เพื่อนเลยเอาอันใบมันมาฝากลูกๆว่าซ่านเดี๋ยวนี้นางกำลังแบบว่า กินจนท้องจะแตกทุกคน เด้อจ้า ไอไอตัวไอตัวหน้าขาวๆเฮาว่ามันตาหักดีไหม เบิ่งทุกคนทุกคน หรือไอตัวนี้ ไอตัวนี้หน้ามันสวยนี่ เอ้ยตัวนี้หน้างามนี่ เพิ่นอัน ว่าเพิ่นขับรถมาตาเพิ่นก็ดีดีไกลบันไดเพิ่นก็เห็นอัน กันเพิ่นเพิ่นเห็นคนก็เพิ่นเห็นอันอันสีเขียวๆนี่ เออเพิ่นขอกินเป็นเป็นเด้ นี่ไอตัวเล็ก ไอไอตัวเล็กนี่บ่เอาหัวไปซุบตะไคร่เลยแล้ว เพิ่นมักเพิ่นมัก อ่าเพิ่นมัก ไอตัวไอตัวนี้ขนสวยๆนี่ ไอตัวนี้ขนสวยนี่เอาหันก้นเข้า กล้องแม่แล้วลูก ไอตัวนี้ นี่ไอตัวขาขาวๆนี่ไหมนี่ไหม ขนเพิ่นสวยๆเลย ไอตัวนั้นสวย นางสงบศึก แซ่บบ่ แซ่บบ่เปิด โอ้ยแซ่บคัก อันตรายได้ตัวนี้ทุกคน มันอัน มันมันมันมักอัน มือนั่นปล่อยแล้วเด้มือนั่นใจดีบอกว่า ปล่อยออกเนาะว่าซั่น พ่อปล่อยเพิ่นยังได้ไปหาแลนต่ำตัวนั่นแลนต่ำตัวนี้จนมันจุกแหมดีตัวอันแพ้ตัวอื่นบ่ตาย ไอ้ตัวนี้ตัวที่มัดไว้อะทุกคนที่มันคากิ่งไว้นี่ คือว่า ความร้ายใช่เล่นปล่อยออกมาแล้วส่วนเขาวันนี้นี่ไปจับผูกเสือกขึ้นนั่นเพิ่นบ่ยอมเพิ่นฮู้อยู่ว่าเพิ่นชะตากรรมเพิ่นสิโดนหยัง ฉันจับขาจนว่า โอ้ย เลียนล่มขี่อันมื่นขี่แพ้ไปนะทุกคนแหม นี่นะ ความน่ารัก ว่าไงตัว ว่าไงตัว วันแล้ว ไก่หน่อยหิวน้ำมาตกอันกะละมังนี่ตายหลายตัวแล้วทุกคนแต่เสียดายคือหยังนี่แหม่ เออเนี่ย เนี่ย เด็กดื้อ เมื่อเมื่อนี้เห็นบ่มุดออกกันคอกได้มื้อนี้ เนี่ยมึนสุด ไอเด็กดื้อ ไอเด็กดื้อ บ่ห่วงบ่ห่วงบ่ห่วงเพิ่นได้อันใบบักม่วง เพิ่นมีใบบักม่วงดอกบักม่วงกินเพิ่นบ่ห่วงเนียนเนียนมื้อนี้เนียน เนียน นี่สายดื้อ สายสายดื้อสายดื้อค้างไว้จนอ้วน เด็ก เด็กดื้อ